ครับ วันนี้น้องปอคุณจะมาเช็ดไก่ให้ดูนะครับ ไปติดตามกับน้องปอคุณหรรษากัน
ไก่ชื่ออะไรลูก
เอ่อ เอ่อไอ้ดูครับ ดูไปดูไปดูไปดู เช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้า ตัวนี้ พันอะไรวะตยศ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ตยศครับ ที่มาถ่ายอยู่ตรงนี้ชื่ออะไร พันอะไร พันอะไรตรงเนี้ย พม่า พม่าครับ พม่าก่อย ตัวเราที่ชื่อพม่าหลังบอลเดียว
เอาเช็ด
เจ้าครับ เออ
เอาวิธีเช็ดเขาเช็ดยังไงไหนบอก
อืม ลงแล้วก็ลงแล้วก็ลง แล้วก็มือก็เช็ดแรงๆ
ไก่ตัวนี้เคยตียัง
ฮะ
เคยเอาไปตีกันยัง
ยอดไก่ที่คุณเช็ดเอา